ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องดอม ดั้มซิ่งครับ นี่ก็เพิ่งเลิกงานครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เหลือแต่กลับบ้านครับ จอดฟังเพลงนิดหน่อยครับ โอ้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ดูเครื่องเสียงเขาครับ ดูห้องโดยสารครับ ห้องคนขับ ใช้เบส12 นิ้วครับ โอ้ดูเสียงกลางครับ เสียงกลาง6 นิ้ว แซก2ดู power เขาครับ
A A.
วันนี้นะครับมุมมองคนขับครับ โยโย่ สุดยอดไปเลยครับ นี่มาพับอุ้มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะย้ายรถกลับบ้านครับ สุดจัดไปเลย ฮะ เอาออกเนี่ย เอาชีพมาเนี่ยเอ็ม เสียบมาโลด สุดจัดสุดจัดครับ มาติดเครื่องกัน เตรียมย้ายรถกลับบ้านครับ อันนี้แตนซิ่งครับ แตนของผมเองครับดอมดัมซิ่งครับ ยังไม่ได้ติดดำนะ ยังไม่มีงบครับ งบยังไม่ถึงครับ เราจะเอาเจ้าอูขอสอพัฒนาครับขึ้นคัลเลอร์กลับบ้านกันวันนี้วันลอยกระทงครับ วันนี้วันลอยกระทงนะ ใครยังไม่มีคู่ครับ มาลอยกับผมได้นะครับ มาลอยกับผมได้ครับ ผมยังไม่มีคู่เหมือนกันครับ เลิกงานเดี๋ยวก็ กลับบ้าน อาบน้ำครับ วันนี้วันที่ 19 พฤศจิกาวันลอยกระทงครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สวยงามมากครับ รถเกี่ยวแต่งซิ่งแต่งสวยรถเกี่ยว VIP ครับ เกี่ยวตู้แอร์ เลททั้งคันครับ สติ๊กเกอร์ใหม่กิ๊ก